สวัสดีครับ ผม KC บารมีพุทธสโร วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จัก มีดวัดบ้านสนวน มีดสร้างรุ่นสร้างโบสถ์พญาครุฑวัดบ้านสนวน จังหวัดศรีสะเกษเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งที่เข้มขลังและดีมากๆ ผมบอกเลย ในสายรู้คนเล่นรู้ เขาเอาไปจับพลังกัน เขาบอกว่ามีดหลวงพ่อชิดนี่แรงมาก แรงมาก อันดับแรกเบื้องต้นขออนุญาตฝาก Facebook ด้วยนะครับ ท่านใดมองหาวัตถุมงคล หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกวย หลวงพ่อพัด ทันตัวไม่ทันตัว ทักแชทครับ ราคาแบ่งปันได้แพงขายแพงได้ถูกขายถูก โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากว่ามีดหมอเนี่ย ของวัดบ้านสนวนเนี่ย ป้องกันอะไรได้บ้าง อานุภาพของมีดหมอวัดบ้านสนวน อ่ะ เดี๋ยวผมให้ชมกัน เป็นไงครับ ความสวยงาม หนึ่ง ป้องกันภูตผี อำนาจคุณไสยมนต์ดำ เมื่อยามพกติดตัวไม่ต้องเกรงกลัวอำนาจมืดใดๆทั้งสิ้น สอง เป็นอำนาจมหาเมตตา แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุเภทภัย คงกระพันชาตรี รักษาตนจากผู้คนหมู่พาล สาม ขับภูตผีปีศาจที่เข้าสิงคน ผมบอกเลย แน่น สี่ นำมาอาราธนาจุ่มมีดเพื่อทำน้ำมนต์ แก้คุณไสยมนต์ดำ หรือแก้เสนียดจันไรไปจนตลอดแก้ฝันร้ายได้ ห้า แก้อาถรรพ์ความคงกระพันต่างๆ แม้จะสักยันต์คงทนใดหรือกินว่านมีของดีใดก็ตาม เมื่อโดนมีดหมอนี้ก็จะคลายความคงทนไปทันที อ่า เป็นไงครับ ด้ามสวยงามมาก แกะพญาครุฑนะครับ แกะได้ละเอียดมาก หก ป้องกันรักษาสะกดอสรพิษที่กัดตายทุกชนิดตลอดสัตว์เขี้ยวงาต่างๆได้ เจ็ด มีดหมอวัดบ้านสนวน เวลาโดนสัตว์มีพิษที่กัดตายทุกชนิด กัดต่อยใช้ปลายฝักกดจี้ประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาทีดูดพิษจะหาย แต่ถ้ามีพิษมากจะจี้ไว้ สามสิบ นาทีค่อยจะหาย เช่นงูจงอางงูเห่าเวลาจี้จะร้อนต้องใช้น้ำแข็งประคบไว้ เป็นไงครับ ใบ แปด บูชาไว้กับบ้านป้องกันทีภัยโจรภัย หากมีอันตรายแต่รู้ล่วงหน้า เก้า เดินทางที่ต่างๆ ค้างคืนในป่า อาราธนามีดหมอ และขอขมาพระแม่ธรณี ขีดลงไปรอบๆตัว สามารถป้องกันอันตรายจากสัตว์ร้าย และภูตผีปีศาจสิ่งที่ไม่ดีได้ สวยมากนะครับผมบอกเลย หากจะว่ายน้ำข้ามคลองข้ามแม่น้ำพกติดตัวป้องกันอันตรายจากสัตว์น้ำและผีพายน้ำได้ ให้ใช้ปากคาบมีดหมอ หรือใช้มีดหมอโบกไปทางทิศที่จะว่ายน้ำนำไปก่อน ปลอดภัยอันตรายต่างๆ นะสิบข้อแล้วนะครับ ผมบอกเลย มีดหมอวัดบ้านสนวน หลวงพ่อชิด รุ่นสร้างโบสถ์ สวยจริงๆ ผมบอกเลย สิบเอ็ด หากเป็นฝีร้ายหรืออาการกัดหนองปวดร้าวทรมานให้ใช้ปลายฝักมีดหมอวนรอบหัวฝีเบาระหว่างทำอาราธนาคาถาและเป่ากำกับด้วยถ้าเพิ่มเพิ่งเริ่มจะเป็นยุบหายถ้าเป็นมากจะกัดหนองให้วนปลายมีดเหมือนเหนือฝี กรีดอากาศไปมาสลับเป่าลมฝีจะแตกภายในสามวัน สิบสอง หากไปต่างถิ่น ในจังหวัดที่มีการปล่อยคุณไสยยาสั่งให้เอามีดหมอที่เป็นช่วงด้ามจุ่มลงไปก่อนเพื่อทำการป้องกัน สิบสาม หากถูกคุณไสยมนต์ดำหรือของลมเพลมพัดมีอาการบวมตามตัว เดี๋ยวปวดเดี๋ยวบวมให้อาราธนามีดหมอนำมาทำน้ำมนต์ดื่มและใช้ปลายฝักมีดไล่จี้ก้อนบวมหากคุณไสยก้อนนั้นเป็น จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆให้ใช้ปลายฝักมีดไล่จี้จุดที่มีคุณไสยแฝงไล่ออกมา ที่ปลายมือปลายเท้า สิบสี่ ใช้ทำน้ำมนต์ ลดคนไข้ถูกผีเข้าถูกของคนไข้ที่อาการกัดกลุ่มร้อนใจโดยอธิษฐานจิต ให้เยือกเย็นสงบลงได้ อ่ะเป็นไงครับสิบสี่ข้อมีดหมอวัดบ้านสนวน ผมให้ดู ครับเห็นไหมครับ เขาแกะลายนะครับเขาแกะละเอียดนะครับเห็นไหมครับ ลายแกะละเอียดนะครับเห็นไหมครับ แกะเป็นชั้นเป็นชั้นผมบอกเลยทำยากนะครับสวยด้วย ผมบอกเลยเป็นมีดที่สวยมากตอนนี้เป็นใบ สองจุดห้า ก่อนเดี๋ยวใบห้านิ้วรอปีใหม่ผมก็รออยู่เช่นกัน นะครับ ดูการแกะแกะฝักแกะไว้ตรงกลางไหมครับเป็นการประกบฝักเหมือนกัน ใช่ไหมครับ อ่ะแล้วเวลาใส่เข้าไปเนี่ย มันจะแบบ ไปอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยผมว่ามันก็แหมสวยนะแล้วก็มีตัวล็อกอยู่ แน่นนะครับมีดหมอวัดบ้านสนวนแน่น นะครับด้ามพญาครุฑ เห็นไหมครับสวยนะครับ งานเขาแกะละเอียดครับปลานะนี่ใช้เวลารอพอสมควร พุทธคุณสิบสี่ข้อกาดจากการอาราธนามีดหมอหลวงพ่อชิตวัดบ้านสนวนรุ่นสร้างโบสถ์ สวยมากนะครับใบสีเหมือนใบน้ำพีเลยฝั่งหนึ่งตอกรุ่นสร้างโบสถ์วัดบ้านสนวน แล้วก็ตอกโค้ดอันนี้ก็จะเป็นรอยหลวงพ่อจารย์อ่าหลวงพ่อชิดเนี่ยท่านจะจารย์ประมาณนี้ นะอีกฝั่งหนึ่งตอกหลวงพ่อชิดเตชะธัมโม สวยน่าเก็บมวลสาร แน่นๆแน่นไม่แน่น พี่ๆดูกันเอานะครับ ไม่ธรรมดานะครับมีดหมอวัดบ้านสนวน ราคาเล่นหานะครับ ออกวัดสี่หนึ่งสี่เก้าเก้า วันเดียวมีดออก สกิดขึ้นไปนู่น สามพันแปดร้อย ห้าพัน ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท สี่พันแปดร้อย ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ครับผม วันนี้ผมขอลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับสวัสดีครับ